นี่ สายเกือบโลอะ โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับวันนี้ก็ผมก็จะมาตกปลาไม้อ่างเก็บน้ำเขาเต่านะทุกคนไม้นี้ก็ผมมาประจำเนาะก็รู้สึกว่าไม้นี้นะผมตกไปล่าสุดได้ปลานิลไปไซส์โลนะนางฟ้า2ตัวตรงนี้นะทุกคนวันนี้ผมก็มาสายนะประมาณ10โมงกว่านะทุกคนเกือบ11โมงแล้วนะวันนี้ผมจะกลับ4โมงเย็นนะฮะก็มาตามชมมาแล้วผมวันนี้ผมจะมีผลงานไหมรู้สึกว่าลมดูจากลมดูจากน้ำนะผมว่าน่าจะมีโอกาสมีแต้มทุกคน น่าจะมีตัวอยู่นะวันนี้ ก็มาตามชมกันเลยเพื่อนๆก็วันนี้ก็ผมใช้เหยื่อสูตรเดิมนะสูตรประจำผมนะสูตรเดิมนะฮะแล้วก็ใช้คันเอามา5คันวันนี้ ผมก็เอามา5คันทุกคนนะผมยังไม่จัดยังไม่ประกอบเลยนะทุกคนแค่มาเรียงๆมาก่อนนะต้องตั้งมาก่อนนะฮะคันเลข3นะแล้วคันใหญ่2วันนี้ใช้เบ็ดตะกร้อนะฮะตะกร้อธรรมดานะตะกร้อรีเวทธรรมดาทุกคนแล้วก็ใช้เหยื่อนะฮะวันนี้เหยื่อสูตรประจำเหยื่อสูตรประจำที่ใช้ประจำนะทุกคนเนาะ ก็เหยื่อนี้ก็ผมก็ ปั่นไปหลายวันแล้วโอเคทุกคนก็ยังไม่โฟมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปั้นเหยื่อก่อนนะฮะแล้วก็ไปตีกันนะทุกคน ปลากินคันเบสทุกคน ปลามาตกคันเบสอยู่นะฮะ มันไม่อยู่ทุกคน น่าเสียดาย โอเคทุกคนถือว่ามีโอกาสลุ้นนะฮะ เตะไปไม้แรกก็กินเลยนะแต่ว่าไม่ได้ตัว มันไม่ติด แต่ว่าปลามีตัวปะเนี้ย หวังว่าวันนี้คุณไม่กินแห้วนะทุกคนน่าจะมีตัวกินนะวันนี้น่าจะได้ตัวอยู่วันนี้ ต้องมาลุ้นกันเพื่อนๆ มีปลามันตอดอยู่ทุกคน ไม่รู้ว่าคันไหนดูไม่ออก ไม่รู้คันไหนปลาตอดอยู่นะได้ยินเสียงกระดิ่งดังอยู่เมื่อกี้นะ วันนี้ก็หวังว่ามีผลงานนะทุกคนไม่ใช่ว่ามาแบบแห้วเนาะ ก็แห้วก็ปกติเนาะเรื่องปกติ แต่รู้สึกวันนี้คนตกปลา ก็ค่อนข้างจะหนาตาอยู่นะทุกคน นะฮะฝั่งนู้นก็มีนะ ตอนนี้ก็มีเยอะเลย โอเคมาลุ้นกันนะครับผม เหมือนเสียงกระดิ่งมาดังกันทุกคน เดี๋ยวนั้นตกปลามาสักพักใหญ่ๆนะ <coughs> มาตั้งแต่ 11 โมงตอนนี้เปลี่ยนไปใหม่นะ ตก ผมก็เปลี่ยนเหยื่อครบไป ทุกคันแล้วนะทุกคนคันนี้ มาตอนแรกผมตีไปนะคันเบสมันกินแต่ปลาไม่อยู่ครับเหมือนกับว่ามัน ปลามันไม่ติดเบ็ดดีนะตะเบ็ดหลุด ก็แล้วผมว่าตกสักพักแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อไปแล้วชุดหนึ่งนะ เหมือนกับว่าเปลี่ยนเหยื่อไปชุดที่2นะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงกระดิ่งดังอยู่ไม่รู้คันไหนทุกคน นึกว่าลูกปลาเข้ามาตอดเหยื่อ ยังไม่มีตัวใหญ่ลากเลยเนาะ ต้องมาลุ้นกันนะทุกคนวันนี้จะมีผลงานไหม หวังว่ามีตัวกินหน้าวันนี้ ปลาหรือเปล่าวะ หนักๆปลาครับทุกคน เหมือนเรือปลาอะไร เงียบๆอย่างเงี้ยน่าจะปลานี่แหละทุกคนไอ้อะไรนะซ็อกเกอร์เหรอ ไม่เอานะซ็อกเกอร์ไม่เอานะ ซ็อกเกอร์ไม่เอานะทุกคน ถ้าเป็นซ็อกเกอร์ไม่เอานะ <laughs> แต้มแรกขอให้มันดีๆนะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ยปลานิลปลานิล ปลานิลปลานิล คนเดียวก็ตักลำบากเกิน โอ้ ใสสวยอยู่นะ โอ้ย สุดยอด มันจะเป็น เกือบโลนะตัวเนี้ย นี่ สายเกือบโลอะ โอเคทุกคนผมก็เปลี่ยนเหยื่อครบแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นไม้ที่3แต่ปลาหนึ่งแต้มนะทุกคน มันก็เกือบนางฟ้าทุกคนเกือบโลอ่ะปลานิลนะ ปลานิลเกือบโลทุกคน กินคันตีนสุดนะคันสั้นสุดอะทุกคนคันแดงเนาะ ก็คันนั้นก็คันที่ว่าปลากินดีนะปลาคันนั้นเนาะเดี๋ยวทุกคนวันนี้ผมก็ไม่กินแห้วแล้วนะฮะ แต่ว่าปลานิลเข้า ปลานิลรู้สึกว่าเข้าช่วงบ่ายๆเนาะเนี่ยจะบ่ายโมงแล้วนะทุกคน ปลาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว หวังว่าจะมีอะไรเพิ่มนะทุกคน ก็ตรงนี้ก็ตกปลาได้อย่าง4 โมงเย็นนะทุกคนเพราะว่า หลัง4 โมงไปนี่ห้ามตกเพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้คนออกกำลังกายเนาะวิ่งแต่ว่า ตกได้ช่วงกลางวันนะช่วงกลางวันก็ตกได้ประมาณตั้งแต่2 โมงเช้า อย่าง4 โมงเย็น เพราะว่าหลัง4 โมงเย็นนี่ห้ามตกนะครับเดี๋ยวเขาพก เทศกิจลงมาไล่ <laughs> เราต้องเก็บก่อนนะ ต้องเก็บก่อน4 โมงทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนวันนี้ยังไงก็ผมไม่แห้วนะฮะก็มีแต้มผลงานนะวันนี้ ก็ประเด็นใส่สวยๆเนาะ หวังว่าจะได้เพิ่มนะทุกคนเพราะว่า ผมมั่นใจว่าน่าจะมีตัวเพิ่มนะทุกคนเพราะว่า ก็มั่นใจครับโอเคทุกคน <laughs> ไปตามชมกันเลยครับผม ตอนนี้บอกเลยว่าอากาศโคตรร้อนทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเดินไปซื้อกาแฟมานะทุกคนคอแห้งนะฮะอากาศร้อนๆกินกาแฟสดปั่นสักแก้วหนึ่งชื่นใจครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง6 นาทีนะทุกคนยังพอมีเวลาอยู่นะฮะ บางทีอะปลามากินช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆเนาะ มันก็ไม่เย็นแหละทุกคนเย็นก็ไม่ทันเพราะว่าตรงนี้ตกได้แค่ประมาณ4 โมงเย็นนะทุกคนห้ามเกิน4 โมง โดนแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรโดนแล้ว เหมือนปลาตะเพียนเลยสภาพนี้ ตัวไม่ใหญ่ครับทุกคน เฮ้ย ใช่เหรอทำไมขึ้นบนน้ำผิวน้ำด้วย ใช่ปลาตะเพียนเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ปลาตะเพียนนะทุกคน เส้นผิวน้ำอ่ะโอ้ ใช่ปะวะ เกิน ปลาอะไรอ่ะ โอ้ปลานิล ปลานิล เอา สวยแล้ว โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ นี่แต้มที่2ครับ สุดยอด โอเคทุกคนตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2แล้วนะฮะ บ่าย 2กว่านิดๆ <coughs> แต่ว่า ในที่สุดแต้มที่2ก็ขึ้นมาแล้วนะทุกคนถือว่าโอเค ถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยว มีปลาตอดมีปลาตอดไม่รู้คันไหน ไม่รู้คันไหนทุกคนดูไม่ออก โอเคทุกคนครับก็วันนี้ก็ อากาศร้อนมากเลยนะ ใส่ทั้งเสื้อทั้งหมวกครบเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ ตอนเช้าเนี่ยมีร่มดีนะตอนนี้เริ่ม จะบ่าย 3แล้วนะทุกคนแดดเริ่มส่องมาทางนี้ ร้อนนะทุกคนแต่ว่ายังดีนะลมยังพัดอยู่ทำให้ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แดดมันแดดร้อนนะทุกคนแต่ว่าลมพัด พอช่วยได้เยอะอยู่ โอเคทุกคน <coughs> เปลี่ยนเหยื่อไม้สุดท้ายนะฮะ นี่ก็เกือบ4 โมงแล้วนะ ก็ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเลยนะน่าจะ2 แต้มนะทุกคน เดี๋ยวขอจะเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะฮะ โอเคทุกคนก็วันนี้นะฮะผมก็เปลี่ยนเหยื่อ ชุดสุดท้ายนะทุกคนชุดหนึ่งชุดสุดท้ายนะครับเกือบ4 โมงแล้ว ก็มาลุ้นกัน ไม้สุดท้ายเนี่ยมีอะไรเด็ดๆบ้างไหม ก็เพิ่งตีเสร็จนะ หวังว่า มีตัวอะไรเพิ่ม หวังว่ามีอะไรเพิ่มนะทุกคนเนาะ โอเค ตีเสร็จก็ตั้งโอ้ โอ้ อยู่วะ อะไร เฮ้ย ไม่อยู่ทุกคน ไอ้บ้าเอ้ย ลอก เฮ้ย ลอกดัง ขนาดนี้ไม่อยู่อีกเหรอ โอ้ โอ้ อะไรวะ ลอกด่างมีด ไม่อยู่ครับทุกคน ไม่เสียดาย อ๋อทุกคน ไอ้ที่กินเมื่อกี้เนี่ยทุกคน เบ็ดง้าง นี่ครับ โอ้ลืมดูเบ็ด เบ็ดง้างเฉย ปลาอะไรทุกคนดูสิเบ็ดง้างเลย นี่ครับ เห็นไหม โอ้ยตายเถอะ นึกว่าปลาไม่กินเอ้ยนึกว่าไม่ได้ตัว ดูสิฮะเบ็ดง้าง เบ็ดจีนูนะทุกคนจีนูกามาเนี่ยง้างเฉย โอ้ตาย ว้าว เจอของหนักเขาแล้วเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เปลี่ยน เบ็ดแล้วนะ ให้ตายเถอะเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งตีลงไปนะ คันสปินนิ่งคันใหญ่เนาะมาลาก เบ็ดง้างอะทุกคนไม่รู้ปลาอะไรทุกคนโอ้ตายเถอะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เวลาหมดเวลาแล้วนะฮะ หมดเวลาหมดวันนี้ก็ผลงานได้มา2แต้มนะครับแล้วก็ เบ็ดง้างไป1ตัวนะทุกคน วันนี้ถือว่ากินไป4ทีนะทุกคน4ทีเนาะ ทีแรก คันเบสตีปุ๊บกินปั๊บ แต่ไม่ได้ตัว มันไม่เหมือนมันไม่โดนเบ็ด แล้วก็ได้ปลานิล2ตัวนะ ปลานิล2ตัวแล้วก็มันได้เพิ่มแล้วก็มากิน คันใหญ่อีกคันนึงนะทุกคน นี่ว่าไม่อยู่นะ มันก็อยู่แหละเพราะปลามันหนักๆทุกคนหนักๆแต่ว่ามันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เบ็ดแบบง้าง ปลาไม่ได้ปลามันก็ไม่ได้สู้อะไรมากมายนะทุกคนเนาะ ผมคิดว่า มันจะเป็นปลาชะโดไม่กิน ทำให้เบ็ดง้างได้เนาะ ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้กินแห้วนะฮะก็พอได้ตัวอยู่ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านกันนะทุกคนก็ ถือว่าโอเคนะ ได้ปลานิลไซส์สวยมา2ตัวก็พอได้กินอยู่นะพอได้กินอยู่ โอเคทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ